สวัสดีค่ะ อยู่กับเจ้ย จำปาดงนะคะ โอ้แสงไฟ ไฟไล่ยุงนะคะ สีสวยงามนะ วัวก็ไม่ได้ดีดไม่ได้เด่นไม่ได้เต้นแล้วเพราะว่ายุงไม่มี ตกกลางคืนก็ แต่สมัยก่อนก่อไฟไล่ยุงนะคะแต่ตอนนี้สบายแล้ว อันนี้ก็ต้มหน่อไม้ ต้มหน่อไม้ไปจำปาดงพรุ่งนี้นะ กำลังเดือดพักพักพักอยู่ ข้างล่างก็ต้มข้างบนก็ต้ม มันเดือดพักพักอยู่ เฝ้าหม้อหน่อไม้นะคะ ต้มหน่อไม้โอ้ เดือดพัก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 อะ ข้างบนก็ต้มข้างล่างก็ต้มอันนี้คงจะจืดแล้วล่ะ เต็มหม้อก๋วยเตี๋ยวใหญ่ๆ เดี๋ยวก็จะเติมน้ำอีกแล้ว ใส่เตาฟืนนะคะใส่เตาฟืนเดี๋ยวมันจะได้ ลุกอยู่ตลอดเวลานะ โอ้โหนี่นะคะ หน่อไม้ หน่อไม้ไล่ ลงขาวๆนะคะข้างล่างเนาะอันนี้ข้างบน เราก็จะปิดไว้ก่อน ต้มข้างล่างเพราะว่ามันเยอะเนาะต้มไปจำปาดงพรุ่งนี้นะคะ ข้างบนก็ต้มข้างล่างก็ต้ม หม้อใหญ่ๆทั้งนั้นเลย เติมน้ำอีกก่อน น้ำแห้งแล้วน้ำมาเติมก่อน เติมน้ำอีกก่อนแล้วมันจะได้ มันจะจืดแล้วล่ะ ดังโป๊ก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  ถ้าเติมเยอะเดี๋ยวมันจะ อันนี้ก็พอแล้ว เติมน้ำแห้งอีกน้ำหนึ่งก็พอแล้วล่ะ ไอ้เตาฟืน นี่มันใหญ่เกินเนาะ เล็กๆก่อน ใช้เตาฟืน เตาถ่านไม่ได้นะคะประหยัดฟืน นี่ก็อันใหญ่ๆเนาะฟืนก็ กองฟืนกองฟาง ฟืนใหญ่ๆต้องเป็นดังเตาแบบ เตาฟืนแบบ ใส่เคียงแล้วนะเพราะว่าอันนี้มันใหญ่เกิน มันใหญ่เกินไปแล้ว ต้องใส่สั้นๆ มันจะได้ยืดไวๆ สั้นแล้ว ได้อยู่ อันนี้พอละ ไว้ดังแบบใส่เคียงนะ กองฟืนเราก็มีเยอะแยะ ต้มอีกน้ำหนึ่งก็ คงจะพอแล้ว ว่าพรุ่งนี้ก็จะเอา ไปจำปาดง ปิดไว้ให้มิดชิดก่อน นะคะ กองฟืนเราเยอะแยะนะคะดังได้ตลอด เพราะว่าเดี๋ยวก็จะใส่ตั้งเคียงเนาะ ตั้งใส่เคียงมันจะได้สบายเพราะว่ามัน มันใหญ่เกินเนาะ มันใหญ่เกินไปนะคะเอา ไม่ได้แล้วเตาฟืนเตาถ่าน นี่นะคะตรงนี้ ตรงนี้ก็ต้ม โอ้เนาะเห็นแสงไฟ ไฟไล่ยุง ข้างบนนี่ก็ต้มเหมือนกัน ข้างบนนี่ก็เตาฟืน เพราะว่ามัน พอดีเลยเนาะเอาเข้าไปตรงนี้พอดีเลย นี่ก็ ต้ม เนี่ย เต็มหม้อกำลังฟด โอ้โห มีแต่หน่อไม้ทั้งนั้นเลย ปิดไว้ก่อนนะ นี่ก็เดี๋ยวก็จะเติมน้ำอีกรอบหนึ่ง ต้มหน่อไม้อยากให้มันจืดก็ต้อง ต้มใส่ น้ำอีกรอบหนึ่งนะคะให้มันเขือดแห้งแล้วก็ เอาไว้ตั้งไว้แบบนี้ทั้งคืนนะคะมันจะได้ ไม่มีรสขมเลยนะคะนี่แหละ เตาฟืนเตาถ่านของเราใช้ได้เนาะ หม้อนี้ก็ใหญ่หม้อนั้นก็ใหญ่ ต้มทั้งคืนนะคะเพราะว่าจะเอาไว้แค่นี้ เราก็ให้มันอุ่นๆตลอดเนาะ เต็มหม้อก๋วยเตี๋ยวนะคะข้างล่างอันนี้ก็หม้อใหญ่นะคะสั่ง ได้เยอะเนาะ วันนี้ไปหาพรุ่งนี้ก็จะเดินทางไป จำปาดงแล้วนะคะ ไปฝาก เพื่อนๆเนาะมี มีผู้ใหญ่ใจดีนะคะเหมามานะหน่อไม้ต้มนะคะให้เอาไป ก็สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะต้มหน่อไม้ก่อนยังไม่สุก ค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ต้มสองหม้อใหญ่ๆสวัสดีค่ะ